Will not want to lose out here, not against this opponent. That's a smashing touch to... Can he finish? Goal! Santos.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้รายการรีวิวเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับวันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่าวาตารุเอนโดนะครับผมนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับผมหลายคนคงอยากจะให้ผมรีวิวตัวนี้นะใครเปิดได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับผม วาตารุเอนโดนะครับมากับร่าง boost เขียวร่างแรกของเขาเลยนะครับสำหรับร่างนี้นะครับวาตารุเอนโดนะครับ หรือเอนโดนะครับผมขอขอเรียกว่าเอนโดแล้วกันเอนโดร่างนี้นะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรอายุสามสิบนะครับผม เป็นคนสัญชาติญี่ปุ่นนะครับเล่นในสโมสรลิเวอร์พูลนะร่างนี้หนักหนึ่งร้อยเจ็ดเอ้ยหนักเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมนะครับผมอายุสามสิบนะถนัดเท้าขวานะครับผม มาในสไตล์ The Destroyer นะครับร่างนี้เป็นร่างแรกที่ผมเล่นเขาในสไตล์ Destroyer นะสามารถเล่นตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ ได้ ซี บี ได้แล้วก็ อาร์ บี ได้นะนี่ดูเล่นได้สามตำแหน่งนะก็ถือว่าเป็นนักเตะตัวหนึ่งเลยนะครับที่สารพัดประโยชน์อีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่สามที่ใครได้ไปสามารถเก็บไว้ได้นะครับ มาดู overall กันก่อนนะ overall ก่อน boost นะครับอยู่ที่เก้าสิบสอง boost แล้วเก้าสิบหกอันนี้ boost รวมกับ boost เขียวนะอันนี้ไม่รวม boost โค้ดนะเพราะว่าผมไม่มี boost โค้ดนะอันนี้ก็ยืมรหัสเพื่อนมาเล่นนะครับเดี๋ยวให้เครดิตตอนท้ายละกันนะครับผม ร่างนี้นะครับเอนโดนะครับมี ball control อยู่ที่แปดสิบนะครับ dribbling เจ็ดสิบสองนะครับการไปกับบอลเจ็ดสิบเจ็ดนะครับส่งสั้นแปดสิบนะครับบอลยาวเจ็ดสิบเก้าอาจจะวางบอลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ heading เจ็ดสิบหกนะผมว่าน้อยอยู่นะเพราะว่าเจ้าตัวตัวเล็กนะสำหรับ heading ค่าพลังเกมรับนี้ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับกลางรับนะเก้าสาม เก้าห้า แปดหก แปดสามนะโอเคใช้ได้เลยนะครับความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับมีเจ็ดสิบสี่นะครับเจ็ดสิบหกนะครับ speed ต้นนะ Kicking Power เจ็ดสิบสามนะครับพอใช้ได้นะครับจัมป์แปดสิบสองก็ถือว่าโดดโอเคอยู่นะ ความแข็งแกร่งแปดสิบหกถือว่าแข็งแกร่งนะครับสำหรับนักเตะตัวเล็กอย่างเอนโดนะครับ balance เจ็ดสิบเก้านะ stamina เก้าสิบสองคือวิ่งได้ทั้งเกมนะครับใช้สองเท้าได้ high ก็ถือว่าใช้สองเท้าได้ดีเลยนะสำหรับกลางรับนะครับผม มี skill นะครับมี heading นะครับ running shot การยิงไกลโอเคนะครับ man marking นะ skill block อะไรอย่างเงี้ยโอเคเลยนะ skill เกมแล้ว fighting spirit ก็มีนะสำหรับเอนโดร่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่าครับว่าเอนโดร่างนี้จะโหดขนาดไหนไปชมกันเลย มาครับเริ่มรีวิววาตารุเอนโดครับร่างนี้ผมว่าโคตรตึงดูครับช็อตแรกนะครับผมนี่หลอกมาหนึ่ง step แล้วก็หลอดม่วงครับเอนโดเรียบร้อยครับนี่เป็นกองกลางตัวรับของลิเวอร์พูลนะครับแต่ยิงได้ขนาดนี้คือโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับกองกลางตัวรับ สามารถจ่ายบอลไปซ้ายไปขวาได้นะครับมาในสไตล์ Destroyer ตัวเข้าปะทะเข้าหนักนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับเอนโดนะครับผมผมว่าผมเคย จับของเพื่อนของน้องไปนะ รู้สึกว่าเล่นได้ดีมากเลยนะสำหรับวาตารุเอนโดนะ ที่เคยจับมานะครับผม นี่ตัวนี้ก็เล่นดีนะครับจ่ายไปซ้ายไปขวารอคอยดักบอลกับเพื่อนหรือว่าเป็นตัวเข้าปะทะก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะแล้วแต่ว่าใครจะแบบคุมยังไงละกันแต่ส่วนตัวผมก็จะคอยเข้าวิ่งเข้าไปไล่บอลนะครับแล้วก็มีตัวซ้อนอย่าง อ่า anchor man สักตัวนะครับเผื่อเขาหลุดตำแหน่งนะครับบางจังหวะก็จะหลุดตำแหน่งนะครับโดยโดยที่แบบว่า เขามาในสไตล์ destroyer นะมันทำให้แบบว่าบางทีมต้องมันหลุดตำแหน่งไปนะเพื่อเป็นการไล่บอลนะ มันก็เลยทำให้ต้องมี anchorman นะส่วนตัวผมเล่นกลางรับอ่า destroyer ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะผมจะเล่นเป็น anchorman มากกว่าเนื่องจากแบบว่าผมชอบเอาแบบเข้าพวดพวดอ่ะมันจะหลุดตำแหน่งนะครับทำให้แบบว่าเสียจังหวะได้นะเนี่ยจังหวะ หลอกเข้าไปยิงนะวาตารุเอนโด โคตรตึงโคตรโหดโคตรตึงนะ การแบบ ใช้ step การหลอกนะครับคึงบอลไปด้านหลังแล้วก็ไปด้านหน้าแล้วก็มุดมาแล้วก็ซัดเต็มหลอดเข้าไปเลยครับผม ครับลูกนี้ครับเพื่อนเคลียร์มาวาตารุเอนโดก็ซ้อนเพื่อนครับจิ้มมาจากเลโอเนลเมสซี่เลยนะแล้วก็จ่ายสวยๆมานะครับ ครับช็อตนี้มีโอกาสได้ลุ้นประตูเลยนะสำหรับวาตารุเอนโดดักได้นะ ตอนนี้เพื่อนเข้าไม่ได้ครับซ้อนครับวาตารุเอนโดเข้าเร็วครับแล้วก็จ่ายมาตรงกลางนะแต่จ่ายพลาดนะแต่ตามจริงไม่ควรจ่ายอย่างนี้นะทุกคนมันเสียบอลง่ายนะแต่ผมอยาก วางบอลไง ติดแบบว่าอยากได้กองกลางวางมงวางบอลไง การจ่ายบอลพอใช้ได้นะครับไม่ได้โกงขนาดที่จะแบบแทงหลุดแทงหลุดนะเนี่ยการยิงกงยิงไกลก็พอได้ลุ้นครับยิงบ่อยๆบอกว่าเลยว่าพอได้แล้วนะครับอย่าพยายามยิงไกลเยอะนะครับใช้ตัวที่แบบมี skill อ่าความสามารถหรือว่าค่าพลังที่มันโกงๆยิงดีกว่านะวาตารุเอนโดถามว่ายิงได้ไหมก็ยิงได้นะครับเสาทรงเสาสองบางจังหวะเราอยากเสี่ยงนะครับ เราต้องใช้ความเสี่ยงให้เกิดประโยชน์นะ แล้วก็ให้ให้เอนโดยิงได้นะถ้าถามว่าน่าเล่นไหมนะผมว่าแฟนลิเวอร์พูลควรมีไว้ติดรหัสเลยแหละครับสำหรับตัวนี้นะแต่ถ้าถามว่าใครไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลหรือว่าแฟนหงแดง จับมาเล่นได้ไหมผมว่า ถ้าถามว่าเปรียบใส่โรดี้คาเซมิโร่หรือว่าดีแคนไลท์นะผมว่า พวกดีแคนไลท์คาเซมิโร่โรดี้ดูดีกว่านะเพราะว่าด้วยความที่สามตัวนั้นมีความตัวใหญ่นะแล้วก็ได้เรื่องส่วนสูงนะครับผม ก็จะเข้าปะทะได้ อ่าหนักแน่นกว่าแล้วก็ลูกกลางอากาศก็จะได้เปรียบนะตรงกลางเราชิงลูกกลางอากาศตรงกลางบ่อยนะเราก็จะแบบได้เปรียบมากกว่านะแต่ถ้าถามว่าอยากได้ตัวจี๊ดจี๊ด feel กองตรงกองเต้อะไรเงี้ยเอนโดก็พอได้นะครับสำหรับผมส่วนตัวนะอยู่ในเกณฑ์ที่พอได้นะถ้าถามว่าโกงขนาดที่จับมาแล้วโกงไหมผมว่ายังไม่ขนาดนั้นนะครับผม เนี่ยมันก็เข้าปะทะได้นะครับเนี่ยบางจังหวะก็แบบ ยิงหลอดมงหลอดม่วงมุดมานะด้วยความที่แบบปะทะแรงแข็งแกร่งนะเอนโดก็พอใช้ได้นะตัวนี้เคลียร์ได้ด้วยนะบางจังหวะนะ เนี่ยยืนอยู่ถูกตำแหน่งตำแหน่งนะในเกมรับก็โอเคนะสำหรับวาตารุเอนโดนะ เนี่ยครับผม
It's been intercepted.
นะครับรอซ้อนเพื่อนเนี่ยรอดัก จังหวะรอ
Quite a nice idea, but the execution
ซ้อนเกี่ยวบอลแทงบอลนะ การวางบอลอาจจะไม่ได้ใช่จุดเด่นของเขานะครับผมต้องพยายามหากองกลางตัวเซตบอลมายืนข้างเขาหรือว่า
Quick succession.
ยืนสูงกว่าเขานิดนึงด้วยนะครับสำหรับเอนโด ลูกนี้ครับกองหลังเขาเคลียร์มาเอนโดจับได้แล้วหลอดม่วงลูกนี้โคตรโกงดูดิ
A reprieve
ยิงกงยิงไกลเอนโดก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับผมผมรู้สึกว่าโอเคเลยนะ
Passes coming off in quick succession here.
มีจังหวะ แบบ ไม่น่าทำได้ก็ทำได้หรือบอลฟลุกก็ไม่รู้นะลูกเมื่อกี้นะ
Chose placement instead
นะเขาจะแทงไปยาวๆนะเอนโดก็วิ่งมาซ้อนให้ได้นะครับลูกสูตรนะเอนโดก็ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับพื้นที่หรือตำแหน่งของตัวเองก็ถือถือว่าคุมได้ดีเลยนะครับสำหรับวาตารุเอนโดร่างนี้นะ
delivered Look about them here.
ยิ่งได้ boost เขียวมานี่ผมว่าโอเคขึ้น
You know, the interest value in this game might just take off from here.
เยอะเลยนะครับสำหรับ วาตารุเอนโดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวาตารุเอนโดนะครับเดี๋ยวไปตัดเกรดกันครับว่าจะโหดขนาดไหนครับผม
They can break here.
เป็นยังไงบ้างครับกับวาตารุเอนโดตัวนี้ผมว่าโอเคใช้ได้เลยนะสำหรับใครที่เปิดได้นะผมว่าก็โกงตัวหนึ่งเลยนะสำหรับแพ็คครั้งนี้นะก็ถือว่าใครเปิดได้ก็คุ้มหนึ่งร้อยทองอยู่นะ ผมขอตัดเกรดเอนโดนะเดี๋ยวขอดูคร่าวๆก่อนลงไปทั้งหมดเก้านัดนะที่ผมจับลง rank ไปนะยิงไปสองประตูกลางรับยิงไปสองประตูแล้วยิงไปตูประตูสวยๆนะใครดูไฮไลท์เมื่อกี้ไปนะ ก็โหดอยู่นะครับสำหรับผมผมขอตัดเกรดให้เขาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบนะครับเพชรหรือตมผมให้เกรดนะครับเกือบเพชรนะครับสำหรับตัวนี้ข้อเสียก็คือตัวเล็กไปหน่อยนะครับลูกกลางอากาศอาจจะโดนแบบเบียดอาจจะโดนแย่งนะครับแล้วก็ส่งสั้นผมรู้สึกว่าส่งสั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเอนโดนะ ถึงค่าส่งสั้นจะแปดสิบนะแต่ผมรู้สึกว่าบางจังหวะแม่ง จ่ายแบบไม่ได้ create มากอะคือมันจ่ายไปตามที่เราแบบวางไปแบบไม่ได้โค้งหนีศัตรูแบบฝ่ายตรงข้ามสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าหรืออะไรใครที่แบบมีความคิดเห็นแตกต่างสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับการเข้าปะทะก็ดีนะครับแต่เสียอย่างเดียวมาในสไตล์ destroyer มันบางทีมันเสียการคุมตำแหน่งไปนะถ้าเราเข้าพวดไปแล้วก็ไม่ได้บอลเนี่ย ก็คือจะหลุดตำแหน่งนะครับทำให้เขาสวนกลับได้ง่ายนะครับตำแหน่งที่ผมแนะนำก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยครับไม่สามผมว่า ซี บี มันตัวเล็กไปนะถ้าแบบว่าไปยืนนะครับผมการโหม่งการอะไรมันอาจจะแบบไม่ดีนะครับแต่ถ้าแบบขัดตาทับจริงๆขาดแบ็คขวาจริงๆผมว่าเอามายืนแบ็คขวาได้ก็โอเคอยู่นะครับอาจจะไม่ได้เร็วมากนะแต่พอเล่นได้นะครับสำหรับเอนโดล่างนี้ใครมีความคิดเห็นแตกต่างลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ส่วนตัวคิดว่า มันเก่งนะแบบมันใช้ได้อะคือสามารถแบบใครไม่มี ดี เอ็ม เอฟ ตัวที่แบบเข้าปะทะจริงๆนะส่วนตัวผมว่าควรยืนกับ ดี เอ็ม เอฟ แบบพวก Anchor Man แบบ อ่าโรดี้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่แบบ มันก็จะแบบช่วยกันแบบว่าเข้าตัวหนึ่งซ้อนตัวหนึ่งเข้านี้โอเคเลยนะครับสำหรับส่วนตัวนะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวย้ำเสมอนะครับความคิดเห็นผมนะ เวลาเข้าบอลก็จะพยายามเข้าพรวดนะครับการจ่ายบอลก็ต้องคิดหน่อยนะสำหรับเอนโดนะเพราะว่าแบบบางจังหวะถ้าเห็นในคลิปมันก็จะมีจ่ายพลาดบ้างนะแต่การแบบวิ่งดักบอลอะไรนี่โอเคเลยนะสำหรับหน้ากรอบเขตโทษของเขานะครับมีจังหวะเติมขึ้นไปยิงบางจังหวะนะแต่ผมพยายามแบบเลี้ยงขึ้นไปยิงหรือว่าให้เติมไปยิงนะบางจังหวะก็แบบยิงเสาสองได้โอเคมากเลยนะสำหรับวาตารุเอนโดหวังผลได้เลยนะสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะนะครับสำหรับการรีวิววาตารุเอนโดนะครับผม คำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอยากให้รีวิวตัวไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ